ตรงนี้จะช่วยอะไรจะช่วยอะไรครับ
ฟรีบี้
เพื่อ
ฟอบุ
ซอฟซีเบียให้ผม
ใช้ซื้อ
ซีบีสีอะไรครับ
ฉันซื้อจุกนม
สีเขียว
มาให้นะ
ซีเบียกับโตโต้ให้
ไม่ใช่จะไปซื้อจุกนมมาให้อะเหรียญไปซื้อขนมนะ
เอาไม่ให้บาทเดียวเองเหรอ
สามใบไปซื้อขนม
กี่บาทไหน
ให้ตังค์พี่ดารินกี่บาทครับ
สามบาท
สามบาทแล้วครับ
ใช่
ดูสิกี่บาทน่ะ
ไม่ถึงบาทค่ะห้าสิบสตางค์
ตอนนี้รีบ
เราเรามาแข่งขัน
ตัวนี้ชื่ออะไรนะ
วิ่งไปกันเถอะวิ่งวิ่งไปตรงนี้แล้วก็ใครจะมาถึงตรงนี้
เอาฝามา
ไปตรงนี้
ฝามาเดี๋ยวฝามา
หาลูกอ่ะ ลูกอยู่ในไข่อย่ามาวิ่งตรงนี้ใช่ไหม
โอเค
ตัวนี้ตัวนี้ชื่ออะไรคะมาวิน
ตัวนี้วิ่งไปกัน
ไม่ตอบ
ตัวนี้เป็นแม่
คอยาวชื่ออะไรนะ
แม่
ไม่ใช่ชื่อไดโนเสาร์เขาชื่อพันธุ์อะไร
คอยาว
หรอ อันนี้ ล่ะ
เขากินพืช
แล้วอันนี้ล่ะ
กินพืชตัวใหญ่เลย
อันนี้ชื่ออะไร ไม่ใช่ซิเลเตอร์
วาบุสลีเนี่ยซีเลเตอร์นี่
ตัวนี้ชื่ออะไรครับ
ทีเล็ก
ทีเล็กดุไหมครับ
อืมลูก
กินพืชหรือกินสัตว์
อืมกิน
กินนะ
กินปลา
ไม่ใช่กินคน กินคน
กินจานจระเข้
กินจระเข้
ดี
จระเข้
พี่ไข่พี่เปิดไม่ได้หรอก
น้องซื้อมาจากไหนเนี่ย
อืมชื่อว่าจากเอามาจากบ้านพี่มะปาง
หรอ แล้วตัวนี้ซื้อมาจากไหนครับ
อืมจากเซเว่น
จากเซเว่น
มันมันปิดแล้วอุ้ยตัวอะไรอ่ะ
กี่บาทครับ
ตุ๊กแก
หรอ
ตุ๊กแก
มี
มีสองตัวด้วย ตุ๊กแกนั่น
ตุ๊กแกหรือจิ้งจกครับ
ตัวจิ้งจกจิ้งจกจิ้งจก
จิ้งจกร้องไงมาวิน
เฮ้ยมันขยับมาไอ้เมื่อกี้มันขยับมา
แพะร้องไงแบแบ
เฮ้ย
แพะร้องไง
ไปแล้ว
แพะร้องไง
แอะแบ
จิ้งจกไง
แบ
ตัวนี้ ตัวนี้ขอได้ไหมครับ
จิ้งจกร้องแบบนี้
หรอ อันนี้ไข่อะไรนะ
ไข่สองตัว
ไหนขอแกะดูหน่อยข้างในมีอะไร ว้าวไดโนเสาร์สีเขียวตัวเล็ก
ซีเลเตอร์
ใช่ซีเลปเตอร์เหรอ
ใช่
ซีเรปเตอร์
มันอยู่มันอยู่ตรงนี้อยู่กับ
อันนี้แม่ของเขาแม่ แม่คันแม่ใครตัวใหญ่
ตืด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 
นี่ฝา
ตืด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 
อันนี้เขาเป็นเขาเป็นพ่อแม่กันใช่ไหมนี่
ใช่นี่
คนไหนเป็นพ่อ
เป็นนี่เป็นพ่อ นี่เป็นแม่
ตัวไหนเป็นพ่อ ตัวใหญ่สิเป็นพ่อ
นี่ ตัวนี้
ตัวนี้เป็นพ่อเหรอ
ตัวนี้เป็นแม่
นี่ไงลูก
อันนี้เป็น
เนี่ย
เดี๋ยวจะสมมุติ
ตา
แล้วสมมุตินะ อย่าอยู่หลังรีบเอาเข้าไปเลยค่ะ
ตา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 
โอเค
ตาตาตา
สองตัวนี้ก็จะมีลูกแล้ว
ตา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 
เขากำลังรอไข่
ตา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 
เฮ้ยเธอพวกเธอ
ตาตาตา
เสียงดัง
ตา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 
สมมตินี่คือที่นอนเขา
ตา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 
ไข่กำลังจะฟักแล้ว
ตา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 
ไข่ลูก
อืมตัวนี้
เป็นตัวนี้
เอาไปทำกับข้าวกินได้ไหมนี่
ไม่ อันนี้เป็นไข่ไดโนเสาร์ตัวเนี้ยกินพืชทอยาสองตัวนี้กินพืช ลูกลูกลูก
อยู่บนหอคอยได้ไหม
ได้
แล้วตามจระเข้กินปลา
อยู่หอคอยที่สองตัวตัวเล็กกับตัวใหญ่
เหรอคะ
เนี่ยเราต้องตื่นแน่
ตัวนี้เอาเนี่ยเนี่ยไปลูกสุนัข
หรออุ้ยทำไมมีเยอะจังเลยเดี๋ยวขอแชร์หน่อยได้ไหม
แม่เอาตัวนี้
แม่ตัวนี้อันนี้อะไรนะ
เรียวไม่รู้
ตัวนี้เขาชื่ออะไรนะมาวิน
แม่แม่พูดนี้ไม่รู้
อันไหนคะ
อันนี้
ตัวนี้ชื่ออะไร
ซาเบอร์
ซาเบอร์
เดโกซอรัสไหม
เดโกโซเลส
เดโนโซลัส
พ่ออยู่ข้างล่างแต่ลูกกับแม่อยู่ข้างบน
เป็นไดโนเสาร์กินพืชใช่ไหม
ดูเฮียลินเอาวินดูนี่
อ้าวแล้วแม่ไปด้วยแล้วแม่จะขี่รถไปยังไงวะ
เอาเอาในเขาขี่ไปด้วย เอาทีเล็กก่อน
อืมตัวนี้ทำไมมันมีสีขาวๆด้วยอะมาวิน
อุ้ย อุ้ย
อะไร
อุ้ยแม่ดูนี่
เขาเขากินอะไร
ก็ซิล่า
เขากินเขากินพืช
เขากินพืชเหรอ
เขากินก็ซิล่า นี่ก็เขาทีเล็กกินก็ซิล่า
คุณแม่ขาตัวคอยากินพืช
หรอ
เห็นไหม
ไหนพืชอยู่ไหนโอ้โหเอ้าเห็น
หล่น
มีตัวอะไรบ้างอะทำไมเยอะแยะไปหมดเลย
ตัวด้วย
แต่ลูกไม่ค่อยจะได้นะ
ไม่สองตัวด้วยสองตัว สามตัว นี่มีสามตัว
ตัวนี้อะไรเนี่ยโอ้ baby shark
จาดิชามามิชา
เหรอ อันนี้ mommy shark
นี่
ตัวนี้ชื่ออะไรครับ
สีชมพูเหมือนกันเนี่ย
อันนี้ชื่ออะไรนี่
อืมสปอร์
สปอร์
อันนี้ล่ะลูก อันนี้ชื่ออะไร
โป ไฟท็อป
ฮะ
ไฟ
ไซเทราท็อป
ท็อป
เรียกว่าอะไรนะ
ไฟท็อป
ไทรเซราทอป
ไซเทราท็อป
ครับไฟ
รถถัง
ท็อป
ทับมือ
ใช่ไหม
ใช่เป็นรถถัง
รถถังผู้แข็งแกร่งของมาวิน
นี่ไงตัวนี้ ตัวนี้มีหนามด้วยนี่
อันนี้ ตัวนี้อะไร จิ้งจกเหรอ
โอ้ ใช่จิ้งจกแม่
ไม่ใช่ ไดโนเสาร์
จิ้งจกอะมันเป็นจิ้งจกไดโนเสาร์อะจิ้งจกไดโนเสาร์เป็นแบบนี้แหละ
แม่แม่ทำอะไรอ่ะ
นี่ไงตัวนี้เป็นฝ่ามือ พี่ไอรินเอาลูกสัตว์ออกก่อน
เอาพี่เอาสองสามตัว เออเวียน
เฮ้เฮ้
โอ้ไดโนเสาร์ตัวนี้ขายกี่บาทนี่สีชมพูนี่
สอง
สามร้อยกว่าบาท
สามบาทเลย น้องน้องเขาบอกแล้วให้เอา
แม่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 เดี๋ยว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 
เหรอคะ
ใช่
มาเวียน
แม่เขา
ดูหน้าสิ
น่ากลัวจัง
พี่ดารินเห็นตูดแล้วเห็นตูดน้องมาวินแล้วนี่ไง
แม่
อะไรคะ
ไดโนเสาร์อ่ะมันมากัด คอยาวครับ
กัดอะไร โอเค ไปนั่งตรงนู้นพี่ดารินไปนั่งตรงนู้นปะ
อันอันนี้พี่นะพี่พี่คนนี้ไม่ได้ไปด้วยแม่
อันนี้ชื่อชื่อชื่ออะไรตัวสีชมพูเนี่ย
อืมทีเล็ก
ตัวนี้ชื่อ
อันนี้ทีเล็กเหรอ
ตัวนี้ชื่อว่าซิเลเตอร์
ไปรถโซลัส
อืมเหรอ
นี่เป็นพกรถถัง ตัว
ซิเลเตอร์สอง
ไหน
นี้มีลูกนะนี่ตัวนี้ไม่มีลูก
ตัว
พี่ไปหาลูกกันเถอะ ลูกตัวนี้
ไปหาที่ไหน
ชื่อ
ในห้องเหรอ
ในห้องมีด้วย
ไม่มีหรอก
เหรอ
อ่า
กำลังจะขับ
เฮ้ยไม่ตาเป็นสีเขียวดิ
แม่จะไปไหนหอมผมขอไปด้วย
เอามาวิน bye bye หน่อยเร็ว bye bye
ไม่ได้.